ฝากความหวังไว้ที่เราเราโอเคไหม
เฮ้ยก็ผมก็จะทำแบบนี้แหละผมจะไม่แบบ ไม่เรียกว่าอะไรอะข้ามเส้นแล้วกันเออแบบก็จะแบบเราก็จะคอยเชียร์อยู่ห่างๆแบบ
อืมอืม
but come on bro
อันนี้ไปเชียร์คนอื่นเขาเนี่ยของเรายังไงเนี่ยเรายังไงเนี่ย
ทำไมครับ ตอนนี้ก็ ยังโสดอยู่อะทำไงอะ
เอ้ย เนี่ย ไม่ขาย เออ
หรือว่าเราจะลองไปขึ้นรถเพราะว่าใครขึ้นรถคันนี้เขา
ใช่เขาจะเหม็นชิปเลย
เออเขา
โอ้ยแต่ผมก็ขึ้นกับพิมมาไปก่อนหน้าเขาอีกไง
เออ
เออแต่ตอนนั้นมันก็เป็นแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะเพลงไงเพลงที่เราทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
เออ
yeah แต่ตอนนี้ก็ ว่างๆครับ
เอ้ยอยู่ยัง
เนี่ยแล้วก็มาอยู่กับกลุ่มคนพวกเนี้ยกลุ่ม
ให้เกียรตินักแสดงด้วยใช้กลุ่มคนพวกนี้
คนพวกนี้
คนที่เขาแบบเออแบบเลิกกองแล้วแบบ Hello baby
โอ้ย โอ้ยแล้วเก็บทุกมุกเก็บทุกเม็ดเลยนะ
เออเขาแบบ Hello baby เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมารับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เบบีนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้ไป มี มันจะมีอยู่สองคนคือ Hello baby กับอะไรนะพ่อแม่
โอ้ ตายแล้ว
ซึ่งแบบสงสารกันบ้างบางที
คือไอก็ต้องอยู่กับพี่เกดนะดิ
ใช่ ซึ่งอ๋อเดี๋ยวผมยังจำได้เลยตอนที่ข่าวผมโสดออกแรกๆอ่ะ
เออเออ
พี่แอนโทรมาเลยบอกว่าเป็นยังไงบ้างลูกนัดกินข้าวกันหน่อยเดี๋ยวขอแบบขอรักษาหัวใจ
เออ
เอ้า
เออ แล้วผมมาลงรูปด้วยผมลงรูปที่วันนั้นไปกินข้าวกับพี่แอนเป็นปิ้งย่างอ่ะแล้วก็แบบแล้วตัววันนั้นมีพี่เจมส์ด้วยมีแบบพี่เกดด้วยแล้วก็แบบไปนั่งคุยกัน blah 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 พี่เกดก็ชวนนู่นชวนนี่ชวนนู่นชวนนี่ทุกคนก็แบบไอ้อย่าไปทำอะไรที่พี่เกดเขาชวน
ไอ้
ทำไมอ่ะเขาเป็นพี่ใหญ่เขาเป็นพี่ใหญ่ของช่อง
มันยังไงฮะ
ฮะ
ทำไมเราไม่ไว้ใจเขาว่า
ไม่ผมไว้ใจแต่ว่าคนอื่นๆที่ได้ฟังเรื่องเนี้ยก็จะเป็น feel แบบไอ้หยุด
เออ
อย่าไปทำอย่างนั้น
อาจจะพอเขาเจอมาแล้วเรา หรือว่ามุทะลุว่าเออตามพี่เกณเหมือนเดิมหรือว่าหยุดคิด
ใช่ไหม
ไม่ก็ไม่ได้หยุดคิดหรืออะไรแต่ว่าก็แค่รู้สึกดีแบบรู้สึกดีที่พอแบบทุกๆคนรู้ปุ๊บทุกคนก็มารวมตัวกัน เพื่ออยากจะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ
ก็คือกลายเป็นแบบเหมือนแบบ
้ อยากรู้เรื่อง
อยากรู้
เหมือนเหมือน
ชาวบ้านสี่เหรอ
ชาวบ้าน
เหมือนแบบเหมือนผมให้นั่งให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งอะแต่ว่าแค่อยู่ที่ร้านปิ้งย่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็น
เออเออ เออ
feel นั้นแต่ว่าก็รู้สึกดีใจอะที่แบบทุกคนแบบมีความแบบแคร์ว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เอ็นดู โอ้ยน่ารัก
are you okay อะไรอย่างเงี้ย feel นั้น มันก็มีบ้างนะ มันก็มีอยู่อะแต่ว่าแบบตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบบกลับมาแบบกลับมาอยู่กับตัวเองได้จริงๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมาเป็นคนที่ ตั้งแต่มีแฟนมาก็แบบไม่ได้โสดนานขนาดเนี้ยมันมาเลยอะ เออรู้สึกว่าช่วงชีวิตเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่แบบโสดนานที่สุดในชีวิตแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันได้กลับมามองตัวเองดีนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบได้แบบกลับมาทำงานมาโฟกัสงานมาโฟกัสจริงๆก็ดีครับ
โอเคโอ้ยหนุ่มโสด เรียบร้อยค่ะ
อยู่กับคนไหนโอเคครับ ได้นะเป็นหัวหน้าด้อม
มาเร็ว คนแรก
ซี่
ก้าวใส่
ใช่ค่ะไอค่ะ ไอ พาริสด้วย
ครับ
อ่านเปล่าคนอื่น